บทที่สามร้อยห้าสิบเก้าทุกคนตกตะลึงการตรวจจับ ห้าพัน เมตร ไต้เฮ่ารู้สึกแปลกเล็กน้อยมือของฮัวอีเฮ่าเย็นชามากนี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ปรมาจารย์วิญญาณที่แข็งแกร่งควรมี ปรมาจารย์วิญญาณควรควบคุมอุณหภูมิร่างกายของเขาเองอย่างระมัดระวัง ยิ่งไปกว่านั้นดูเหมือนจะมีอารมณ์พิเศษที่สะท้อนอยู่ในดวงตาของฮัวอีเฮ่าทำให้เขารู้สึกถึงเดจาวู ดูเหมือนว่าเขาจะรู้สึกไม่เป็นมิตรจากอารมณ์นั้นแต่เขาก็ยังรู้สึกโดยไม่รู้ตัวว่าชายหนุ่มคนนี้สามารถไว้วางใจได้อย่างแน่นอน สำหรับความรู้สึกนี้มาจากไหนเขาสามารถระบุได้เพียงสัมผัสที่หกของเขาเท่านั้น หลังจากการจับมือกันสั้นๆอารมณ์ของทั้งสองคนก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว ไต้เฮ่าทำท่าทางเชิญชวนให้ฮัวอีเฮ่าคุณเป็นแขกจากแดนไกลโปรดนั่งลง สวีจิวจิวริเริ่มที่จะสละตำแหน่งหัวก่อนหน้านี้ให้กับไต้เฮ่านี่เป็นสัญญาณแสดงความเคารพต่อไต้เฮ่า และเป็นการขอโทษสำหรับการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเขาโดยธรรมชาติแล้วยามได้เพิ่มโต๊ะข้างๆเขา ไต้เฮ่าอยู่ตรงกลางฮัวอีเฮ่าอยู่ทางซ้ายของเขาและสวีจิวจิวอยู่ทางขวาของเขา ไต้เย่เหิงและไต้หลัวลี่ไม่มีที่นั่ง กฎเกณฑ์ของครอบครัวของดยุคเสือขาวนั้นเข้มงวดมาก และในค่ายทหารเขายิ่งเข้มงวดกับลูกชายของเขามากขึ้น ไต้หลัวลี่ยืนอยู่ใกล้ๆฮัวอีเฮ่าและสายตาของเขาแทบไม่เคยละทิ้งฮัวอีเฮ่า ในเวลานี้ฮัวอีเฮ่าสงบลงและไม่สนใจที่จะทักทายน้องชายของเขา เขาติดต่อกับพลังจิตของเขาอย่างเงียบๆและถ่ายทอดอารมณ์ที่สงบให้กับไต้หลัวลี่ หลังจากช่วงเวลานี้ไต้หลัวลี่เติบโตขึ้นอย่างมากทั้งในด้านการเพาะปลูกและจิตใจ เมื่อนั้นเขาจึงสามารถระงับความอยากรู้อยากเห็นภายในและสงบอารมณ์ของเขาได้ ไต้เฮ่าหันไปมองฮัวอีเฮ่าแล้วพูดว่าทุกคนมาไกลมากแล้วและเป็นการเดินทางที่ยากลำบาก คุณมีคำแนะนำจากสถาบันสื่อไหลเคอร์หรือไม่ สวีจิวจิวรีบหยิบจดหมายจากผู้เฒ่าเสวียนถึงไต้เฮ่าออกจากอ้อมแขนของเขาแล้วมอบให้เขา ฮัวอีเฮ่ากล่าวว่านี่คือจดหมายที่เขียนโดยผู้เฒ่า ไต้เฮ่าพยักหน้าเปิดจดหมายและอ่านอย่างละเอียด ผู้เฒ่าเสวียนไม่ได้เขียนอะไรมากในใจในตอนแรกเขาแสดงการสนับสนุนของสถาบันสื่อไหลเคอร์ สำหรับอาณาจักรชิงหลัวจากนั้นบอกสั้นๆว่าฮัวอีเฮ่าและคนอื่นๆมาจากนิกายถัง และเป็นคนที่โดดเด่นจากสถาบันสื่อไหลเคอร์ที่พวกเขาหวังว่าจะเป็นแนวหน้า ช่วยอาณาจักรชิงหลัวต่อสู้กับอาณาจักรสุริยันจันทราในหมู่พวกเขาความสามารถอันทรงพลัง ในการลาดตระเวนของฮัวอีเฮ่าได้รับการเน้นย้ำและบอกยุคเสือขาวอย่างตรงไปตรงมา ว่าฮัวอีเฮ่าเป็นผู้ชนะเพียงคนเดียวในแผนการทหารขั้นสูงสุดของสถาบันสื่อไหลเคอร์ เกี่ยวกับข่าวนี้ไต้เย่เหิงบอกไดห่าวอย่างชัดเจนเมื่อนานมาแล้ว ดังนั้นจึงไม่มีอะไรต้องปิดบังโดยธรรมชาติ หลังจากอ่านจดหมายนี้แล้วไต้เฮ่าก็อดไม่ได้ที่จะจ้องมองไปที่ฮัวอีเฮ่าอีกครั้ง หากคำชมเชยก่อนหน้านี้ค่อนข้างเกินจริงผู้เฒ่าเสวียนก็จะไม่มีวันพูดเกินจริง แต่เมื่อพิจารณาจากเนื้อหาของจดหมาย ผู้เฒ่าเสวียนชื่นชมฮัวฮีเฮามากกว่าที่เขาพูดมานานแล้วสิ่งนี้ต้องทำให้ไต้เฮาให้ความสนใจ พวกคุณมาทันเวลาอย่าโกหกต่อหน้าคนจริงๆเมื่อพูดถึงการลาดตระเวนไต้เฮายิ้มอย่างขมขื่นและส่ายหัว เหตุผลที่เราถูกนำโดยอาณาจักรสุริยันจันทราก็เพราะว่าการลาดตระเวนของเราถูกปิดกั้นอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้เราไม่ชัดเจนอย่างสมบูรณ์เกี่ยวกับสถานการณ์เฉพาะบนเทือกเขาหมิงโต วิญญาณการตรวจจับในระดับสูงของอาณาจักรสุริยันจันทรา ขีปนาวุธขัดขวางการลาดตระเวนของเราและยังตัดการเชื่อมต่อบางส่วนกับแนวหน้าและกองทหารของเราเองด้วย เมื่อได้ยินสิ่งที่ไต้เฮาพูดหัวอีเฮาก็อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ เขาสามารถคาดเดาข่าวข้างหน้าได้หากศัตรูถูกผนึกแต่ก็ไม่น่าเชื่อเล็กน้อย ที่จะบอกว่าแม้แต่การติดต่อกับกองกำลังฝ่ายเดียวกันก็ถูกปิดกั้น ดูเหมือนว่าฉันยังคงประเมินความแข็งแกร่งของอาณาจักรสุริยันจันทราต่ำเกินไปในการลาดตระเวนในระดับสูง ไต้เฮากล่าวอย่างเคร่งขรึมสำหรับอาณาจักรสุริยันจันทราขณะนี้มีกองกำลังเคลื่อนที่ที่ปฏิบัติการอยู่ที่ชายแดน ซึ่งทั้งหมดประกอบด้วยผู้นำทางวิญญาณระดับสูงแม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าพวกเขาทำได้อย่างไร แต่ฉันมั่นใจได้ว่าวิญญาณตรวจจับระดับสูงทั้งหมดข้อมูลที่ตรวจพบโดยเครื่องตรวจจับจะถูกส่งต่อไปยังพวกเขาทันที พวกเขายังต้องพึ่งพาวิญญาณตรวจจับระดับสูงเหล่านี้เพื่อค้นหาพวกมัน จากนั้นสกัดกั้นและสังหารหน่วยสอดแนมของเราโดยเฉพาะเพื่อทำให้เราตาบอด สถานการณ์ปัจจุบันน่าอายมากเราไม่สามารถโจมตีด้วยการโจมตีด้านหน้าที่รุนแรงได้ อาณาจักรสุริยันจันทราได้ติดตั้งคู่มือวิญญาณที่ทรงพลังเป็นพิเศษในเทือกเขาหมิงโต มันเป็นการทำลายล้างมากถึงขนาดที่แม้ว่าเราจะใช้ชีวิตของเราเพื่อกองพเนินเทินทึก กลัวว่ามันจะโจมตีมันไม่ได้ในแง่ของการลาดตระเวนตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ชายแดน แต่จริงๆแล้วเราไม่เข้าใจศัตรูเลยและเราอยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบอย่างยิ่งแล้ว ผ่านไปไม่กี่วันนับตั้งแต่วันที่เราตัดสินว่าทิศทางการโจมตีหลักของอาณาจักรสุริยันจันทรา น่าจะเป็นอาณาจักรยานยานสวรอย่างไรก็ตามเรายังไม่ได้รับข่าวที่ถูกต้องจากอาณาจักรวินแห่งสวรรค์ เราเพียงรู้ว่าการเดาของเรานั้นถูกต้องเมื่อข่าวถูกปิดกั้นโดยสิ้นเชิงเราเสียเปรียบโดยสิ้นเชิงในสงครามครั้งนี้ เมื่อฟังคำพูดตรงไปตรงมาของใต้เฮาประมาจิวของอาณาจักรชิงหลัวและสวีจิวจิวต่างก็ดูน่าเกลียด เมื่อเขาบอกหัวอีเฮาเป็นเวลานานเขาก็ปิดบังมันไว้แต่ใต้เฮาบอกความจริงทั้งหมด หลังจากพูดสิ่งนี้ใต้เฮาก็เงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่านี่คือสถานการณ์เฉพาะในปัจจุบัน ตอนนี้เราเสียใจที่ไม่ได้ค้นคว้าคู่มือวิญญาณและสิ่งที่คล้ายกันซึ่งไม่มีความหมายสำหรับเรา เราทำได้เพียงออกไปจัดการทั้งหมดกับสงครามครั้งนี้ ผู้เฒ่าเสวียนมีความเคารพอย่างมากต่อความสามารถในการสืบสวนของคุณ หลังจากที่ฮั่วอีเฮ่าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็กล่าวว่าฉันไม่สามารถรับประกันได้ในขณะนี้ เนื่องจากเรายังไม่ทราบสถานการณ์ทางฝั่งของอาณาจักรสุริยันจันทรา และฉันต้องผ่านชุดของการสอบสวนเพื่อระบุสถานการณ์ขั้นสุดท้าย แม้ว่าอาณาจักรสุริยันจันทราจะปิดกั้นอากาศแต่ก็ไม่รุนแรงนัก เสวียนจีขมวดคิ้วและกล่าวว่าความสูง ห้าพัน เมตรนั้นเป็นพื้นที่หวงห้ามสำหรับมนุษย์อยู่แล้ว แม้แต่ชายที่แข็งแกร่งอย่างระดับ เก้าสิบ ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเขาจะบินต่อไป ที่ระดับความสูง ห้าพัน เมตรได้นานแค่ไหนและเรามีโอกาสน้อยลงด้วยซ้ำ เสวียนจีเหล่านี้ค่อนข้างไม่พอใจกับวิธีที่ฮั่วอีเฮ่าอธิบาย ห้าพัน เมตรฉันคิดว่าน้ำเสียงของฮั่วอีเฮ่าดังเกินไป ฮั่วอีเฮ่าพยักหน้าอย่างจริงจังและกล่าวว่าคุณพูดถูก โดยทั่วไปแล้ว ระดับความสูงสูงสุดที่ระดับ เก้าสิบ สามารถบินได้คือ ห้าพัน เมตรและมันสามารถไปถึงระดับความสูงนั้นได้ในทันที แต่ไม่สามารถบินต่อไปที่ระดับความสูงนั้นได้น้ำหนักบรรทุกจะหนักมาก อย่างไรก็ตาม ความสูง ห้าพัน เมตรก็เป็นขีดจำกัดของการนำทางวิญญาณของอาณาจักรสุริยันจันทรา ที่ระดับความสูงนั้นพวกเขาสามารถใช้การตรวจจับวิญญาณได้เพียงหนึ่งหรือสองอันเท่านั้น ถ้าระดับ เก้าสิบ สามารถส่งฉันไปที่ระดับความสูง ห้าพัน เมตรได้ ฉันสามารถใช้เครื่องร่อนเพื่อเข้าใกล้เทือกเขาหมิงโตจากความสูงนี้ได้ หัวใจของเสวียนจีสั่นไหวและเขาพูดว่าคุณหมายถึงคุณกำลังบอกว่าคุณสามารถหลีกเลี่ยง อุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณที่แทบจะไม่สามารถเข้าถึงระดับความสูง ห้าพัน เมตรได้ ฮั่วอีเฮ่าแอบยกย่องในใจว่าเขาสมควรที่จะเป็นผู้นำของกองทัพปรมาจารย์ดวงวิญญาณคนแรกของอาณาจักร และเขาก็เข้าใจประเด็นสำคัญของสิ่งที่เขาต้องการจะพูดทันที เขาพยักหน้าและพูดว่าใช่ฉันมีความมั่นใจนี้พูดให้ถูก ฉันมีระดับความมั่นใจสูงกว่า สองพัน เมตร หลังจาก สามพัน เมตรความแน่นอนก็จะแข็งแกร่งขึ้นและจาก ห้าพัน เมตรถึง สองพัน เมตร คือระยะทางที่ฉันอยากจะเหินแม้ว่าฉันจะไม่สามารถบินที่ระดับความสูง ห้าพัน เมตรได้ แต่มันก็ยังเป็นไปได้ถ้าฉันปกป้องตัวเอง ในอากาศของทวีปโต้หลัวยิ่งอยู่ห่างจากพื้นดินอุณหภูมิก็จะยิ่งต่ำลงและหลังจากที่เกิน หนึ่งพัน เมตร อุณหภูมิก็จะลดลงอย่างรวดเร็วที่ระดับความสูง ห้าพัน เมตรอุณหภูมิในอากาศจะอยู่ที่ประมาณลบหนึ่งร้อยห้าสิบองศา มันน่ากลัวมากเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ที่มีระดับ เก้าสิบ จะอยู่รอดในที่สูงเช่นนี้ได้เป็นเวลานานเพราะการใช้พลังวิญญาณมากเกินไป เมื่อการบริโภคถึงระดับหนึ่งและมีระดับ เก้าสิบ ไม่สามารถควบคุมร่างกายของเขาได้ก็มีความเสี่ยงที่จะล้มลงถึงความตาย อย่างไรก็ตามสำหรับฮัวอีเฮ่าผลกระทบของอุณหภูมิที่ต่ำมากเหล่านี้ไม่ได้รุนแรงนัก ที่ระดับความสูงนั้นอากาศไม่สามารถค้ำจุนความอยู่รอดของมนุษย์ได้อีกต่อไปดังนั้นจึงอยู่ได้ไม่นาน ดวงตาของเสวียนจีแสดงให้เห็นท่าทีครุ่นคิดไต้เฮ่ามองไปที่ฮัวอีเฮ่าแล้วพูดว่ามันไม่อันตรายหรือความสูงนั้น แม้แต่ไต้เฮ่าเองก็ไม่เคยบินสูงขนาดนั้นเลยมันอันตรายเมื่อคุณเผชิญกับกระแสลมและถูกพัดพาขึ้นไปในอากาศ และต้องเผชิญกับอุณหภูมิที่ต่ำมากคุณอาจล้มลงถึงแก่ชีวิตได้เนื่องจากการใช้พลังวิญญาณมากเกินไป ฮัวอีเฮ่ายิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าอุณหภูมิต่ำไม่เป็นปัญหาสำหรับฉัน จิตวิญญาณการต่อสู้ของฉันมีลักษณะเป็นน้ำแข็งและค่อนข้างทนทานต่ออุณหภูมิต่ำฉันมีวิธีการบางอย่างในอากาศบางๆตราบใดที่เวลาไม่นานเกินไปก็จะไม่มีปัญหาอะไร ไต้เฮ่ากล่าวว่าแต่แม้ว่าคุณจะแอบเข้าไปในด้านหลังของศัตรูได้สำเร็จคุณจะกลับมาได้อย่างไร เขาไม่ได้พูดถึงการตกแต่งภายในของศัตรูเพราะจะต้องมีผู้นำทางวิญญาณจำนวนมากในเทือกเขาโดยตรง ถามเมื่อเทือกเขาตกลงมาไม่ว่าความสามารถในการซ่อนตัวของคุณจะดีแค่ไหน คุณจะพบมันอย่างแน่นอนและนั่นคือการค้นหาความตายของคุณเองดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงบินตรงไปเท่านั้น ฮัวอีเฮ่ากล่าวว่าฉันเชื่อในความอยู่รอดของตัวเอง มันควรจะง่ายกว่านี้ถ้าฉันกลับมา เมื่อเขาใช้ทักษะวิญญาณจำลองเท่านั้นเขาไม่สามารถซ่อนการนำทางวิญญาณตรวจจับความร้อนได้ แต่ถ้าเขาเปิดใช้งานสนามรบกวนทางจิตเขาไม่สามารถซ่อนมันได้เหมือนกัน และเขายังสามารถควบคุมอุณหภูมิร่างกายของเขาผ่านน้ำแข็งขั้นสุดยอดได้อีกด้วย มีเพียงวิญญาณนำทางบางอันที่ใช้การตรวจจับคลื่นกระแทกเท่านั้น ที่สามารถค้นหาตำแหน่งโดยประมาณของเขาได้แต่ไม่ใช่ตำแหน่งเฉพาะ เดี๋ยวก่อนคุณลืมคำถามสำคัญเสียงที่ชัดเจนและไพเราะดังขึ้น เมื่อฮัวอีเฮ่าหันกลับมา เขาพบว่าคนที่พูดคือถังอูถง ถังอูถงขมวดคิ้วเล็กน้อยและมองดูฮัวอีเฮ่าอย่างจริงจังด้วยดวงตาสีฟ้าอมชมพูขนาดใหญ่ของเธอ และพูดว่าคุณสามารถถูกยกขึ้นสู่ระดับความสูง ห้าพัน เมตรได้อย่างแน่นอนด้วยความช่วยเหลือ แต่คุณได้คำนวณความสูงของเทือกเขาหมิงโตแม้ว่าฉันจะไม่ทราบข้อมูลที่แน่นอน แต่จากระยะไกลยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขานั้นอยู่ห่างจากพวกเขาอย่างน้อย สองพัน เมตร คำพูดดังกล่าวปลุกผู้ฝันให้ตื่นขึ้นและไต้เฮ่าสวีจิ๋วจิ๋วและปรมาจารย์วิญญาณทุกคนอดไม่ได้ที่จะพยักหน้า ใช่ไหมที่ถังอูถงพูดนั้นถูกต้องด้วยการเน้นย้ำที่อาณาจักรสุริยันจันทราให้ความสำคัญกับการลาดตระเวนและการปิดล้อม จึงเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะไม่ติดตั้งอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณบนยอดเขา และระยะการตรวจจับของอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณดังกล่าวก็จะกว้างขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฮั่วอีเฮ่ายิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าแน่นอน ฉันได้พิจารณาปัญหานี้แล้ว ก่อนอื่นสำหรับการนำทางวิญญาณการตรวจจับทางอากาศความสูงในการตรวจจับของการนำทาง วิญญาณการตรวจจับทางอากาศทั่วไปคือ หนึ่งพัน เมตรและส่วนใหญ่จะมุ่งไปที่พื้นดินแม้ว่าจะมีสำหรับอากาศ เนื่องจากอิทธิพลของกระแสลมและความผันผวนขององค์ประกอบต่างๆในอากาศระยะการตรวจจับอากาศจะไม่เกิน หนึ่งพัน เมตร เครื่องนำทางวิญญาณตรวจจับทางอากาศที่ติดตั้งบนยอดเขาจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้เช่นกัน ดังนั้นอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณธรรมดาประเภทนี้จึงไม่สามารถติดตั้งในอากาศ สองพัน เมตรได้สำเร็จ วิญญาณตรวจจับที่พวกเขาติดตั้งบนบนยอดเขาทำได้เพียงภาคพื้นดินเท่านั้น อาณาจักรสุริยันจันทรามีการนำทางวิญญาณการตรวจจับในระดับความสูงพิเศษ การนำทางวิญญาณประเภทนี้สามารถตรวจจับได้ที่ระดับความสูง สามพัน เมตรแต่สามารถตรวจจับได้เพียงพื้นดินเท่านั้น ในเวลาเดียวกันการนำทางวิญญาณการตรวจจับประเภทนี้ยังคงไม่สมบูรณ์มากและความแม่นยำในการตรวจจับยังต่ำมาก ไม่ไม่มีทางที่จะตรวจจับร่างที่ซ่อนอยู่ของฉันได้ ดังนั้นภัยคุกคามสำหรับฉันก็คือการนำทางวิญญาณจากพื้นดินสู่อากาศบนยอดเขา เมื่อฮัวอีเฮาพูดชุดข้อมูลนี้ปรมาจารย์ญาณทุกคนในอาณาจักรชิงหลัวก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกละอายใจ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาทั้งหมดรวมกันไม่ได้รู้มาก เกี่ยวกับการนำทางวิญญาณการตรวจจับของอาณาจักรสุริยันจันทรามากเท่ากับฮัวอีเฮาคนเดียว ฮัวอีเฮากล่าวต่อดังนั้นเมื่อฉันบินไปฉันแค่ต้องแน่ใจว่าหลังจากร่อนจากระดับความสูง ห้าพัน เมตร มันจะไม่น้อยกว่า สามพัน เมตรจากนั้นฉันจะปล่อยการตรวจจับโดยตรงจากอากาศ เมื่อพูดเช่นนี้เขาก็หรี่ตาลงเล็กน้อยและมีแสงสีทองจางๆสว่างขึ้นใต้ตาของเขา จากนั้นตาข่ายแห่งจิตวิญญาณก็เปิดออกทันทีครอบคลุมทั้งเต็นท์ ปรมาจารย์วิญญาณของอาณาจักรชิงหลัวทุกคนตกตะลึงแต่ในไม่ช้าพวกเขาก็ตระหนักว่านี่คือพลังจิตของฮัวอีฮ่าว แม้ว่าพวกเขาจะต้องการต่อต้านโดยไม่รู้ตัวแต่พวกเขาก็ปล่อยไปหลังจากเห็นไต้เฮ่าพยักหน้าเล็กน้อย พลังจิตของฮัวอีฮ่าวเชื่อมโยงกับทุกคนทันทีหลังจากนั้นความคิดทางจิตวิญญาณของเขาก็พุ่งออกมา และแพร่กระจายอย่างรวดเร็วนอกค่าย และผลการตรวจจับทั้งหมดก็ถูกแบ่งปันกับทุกคนที่อยู่ในนั้นผ่านการแบ่งปันทางจิตวิญญาณ ทันใดนั้นมุมมองจากมุมสูงสามมิติเต็มรูปแบบภายในรัศมีห้ากิโลเมตร โดยมีฮัวอีเฮ่าเป็นศูนย์กลางปรากฏขึ้นในใจของทุกคน ไต้เฮ่าตกตะลึง สวีจิวจิวตกตะลึงเสวียนจีตกตะลึงและปรมาจารย์วิญญาณทุกคนในอาณาจักรชิงหลัวตกตะลึง ทั้งอุทก็ตกตะลึงเช่นกัน ช่างเป็นพลังวิญญาณที่ทรงพลังจริงๆแค่นั่งอยู่ตรงนี้การสามารถแบ่งปันการตรวจจับทางจิตวิญญาณ ของฉันในลักษณะนี้ช่างวิเศษยิ่งกว่าการนำทางวิญญาณ แห่งการตรวจจับของอาณาจักรสุริยันจันทราและมันก็น่าทึ่งมาก ฮัวอีเฮ่ากล่าวว่าด้วยการตรวจจับทางเดียว ฉันมั่นใจว่าจะรับประกันระยะการตรวจจับทางจิตที่ห้ากิโลเมตร ดังนั้นที่ระดับความสูง สามพัน เมตรฉันสามารถตรวจจับสถานการณ์การป้องกันบนเทือกเขา และโดยพื้นฐานแล้วฉันสามารถรักษาไว้ได้ความแม่นยำแต่ถ้าเป็นเพียงการตรวจสอบครั้งเดียว ฉันคงไม่สามารถตรวจจับได้มากนักเพราะฉันต้องการให้แน่ใจว่าฉันมีจิตวิญญาณ และความแข็งแกร่งทางจิตใจที่ดีที่สุดตลอดเวลาในการตอบสนองการตรวจสอบแต่ละครั้งไม่เกินสิบห้านาที ฉันควรจะสามารถอยู่ในอากาศได้ประมาณ สามพัน เมตร หลังจากการตรวจจับเสร็จสิ้น ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะบินกลับจากอากาศประมาณ สามพัน เมตร โดยไม่ต้องสัมผัสกับการนำทางวิญญาณการตรวจจับของศัตรู หากฉันทำสำเร็จหากฉันไปที่นั่นอีก สองสาม ครั้งฉันจะสามารถ จดจำสถานการณ์การป้องกันของศัตรูทั้งหมด ดวงตาของไต้เฮ่ากลับมาเป็นปกติและทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าการแบ่งปันทางจิตก่อนหน้านี้ของชายหนุ่มดูคุ้นเคยมาก เป็นไปได้ไหมว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับคนที่ครั้งหนึ่งเคยช่วยชีวิตเขาไว้ ไต้เฮ่าไม่คิดว่าหัวอีเฮ่าคือคนคนนั้นเพราะในใจของเขาคนคนนั้นคือบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก เมื่อเขาช่วยเหลือเขาเป็นครั้งที่สองความแข็งแกร่งที่บุคคลนั้นแสดงออกมานั้นทรงพลังมาก เทียบเท่ากับการช่วยเขาจากไฟและน้ำท่ามกลางกองทหารนับพัน เสวียนจียืนขึ้นด้วยความตื่นเต้นและชกฝ่ามือซ้ายอย่างแรงด้วยหมัดขวาเยี่ยมมาก น้องชายฮั่ว ฉันขอโทษที่สงสัยคุณมาก่อนการมาถึงของคุณแสดงให้เราเห็นจริงๆความหวัง หากเราสามารถตรวจจับสถานการณ์การป้องกันของศัตรูได้อย่างเต็มที่สถานการณ์ของเราจะดีขึ้นมาก อย่างน้อยเราก็จะมีโอกาสพบข้อบกพร่องของคู่ต่อสู้ ฉันเข้าใจคุณต้องเหินจาก ห้าพัน เมตรและที่สำคัญกว่านั้นคือการกอบกู้พลังวิญญาณใช่ไหม ฮัวอีเฮ่าพยักหน้าแม้จะมีระดับพลังยุทธในปัจจุบันแต่เขาก็สามารถบินได้ที่ระดับความสูง สามพัน เมตรได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมง และภายในครึ่งชั่วโมงนี้ เขาต้องใช้เวลาหนึ่งในสี่ในการสำรวจ และเขายังต้องแน่ใจว่าเขาอยู่ในสภาพการต่อสู้เพื่อเผชิญหน้ากับศัตรูได้ตลอดเวลา มีสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ได้พูดในระหว่างกระบวนการตรวจจับทางจิตวิญญาณ เมื่ออาณาจักรสุริยันจันทรามีเครื่องนำทางวิญญาณโดยเฉพาะสำหรับการตรวจจับพลังทางจิตวิญญาณ หรือผู้ควบคุมวิญญาณหรือผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณที่ทรงพลังมันยังคงเป็นไปได้ที่จะพบสิ่งแปลกๆที่มาจากอากาศและในเวลานั้นเขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่อันตราย เขาไม่อยากให้เพื่อนๆกังวลเขาจึงไม่ได้พูดอะไร มันอันตรายเกินไปสำหรับคุณที่จะอยู่คนเดียวให้ฉันไปกับคุณเยี่ยกูอี้เกือบจะโพล่งออกมา ฮัวอีเฮ่ามองเธอด้วยความประหลาดใจจากก้นบึ้งของหัวใจเขาอยากให้ถังอูถงพูดคำพูดเหล่านี้ เยี่ยกูอี้สบตาเขาใบหน้าสวยของเธอแดงขึ้นเล็กน้อยแล้วพูดว่าการมีคนมาช่วย อย่างน้อยก็ช่วยให้การหลบหนีของคุณราบรื่นขึ้น ฮัวอีเฮ่าส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่นี่ไม่ใช่การต่อสู้หากมีอีกคนหนึ่งฉันจะต้องดูแลเพื่อนของฉันในขณะที่ซ่อนที่อยู่ของฉัน ซึ่งไม่สะดวกเท่ากับการหลบหนีด้วยตัวเองถ้าฉันไปคนเดียวจะดีที่สุด ดวงตาของเย่กู่อี้หรี่ลงและเขาไม่ยืนกรานเขาพยักหน้าเบาๆแล้วนั่งลงอีกครั้ง สวีจิวจิวกล่าวอย่างตื่นเต้นอีเฮาหากสิ่งนี้เสร็จสิ้นคุณจะเป็นผู้มีส่วนสำคัญต่ออาณาจักรทั้งหมดของเรา หากคุณมีคำขอใดๆโปรดอย่าลังเลที่จะขอตราบใดที่เราสามารถทำได้เราก็จะทำอย่างดีที่สุดที่จะพบคุณ ทุกคนในนิกายถังมีรอยยิ้มบนใบหน้าแน่นอนว่าพวกเขาไม่คิดว่าฮัวอีเฮาจะขออะไร แต่มีบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจ ฮัวอีเฮาพยักหน้าเบาๆและกล่าวว่าถ้าเป็นไปได้หลังจากที่ฉันเสร็จสิ้นภารกิจสอดแนมนี้ ฉันหวังว่าจะสะสมบุญทางทหารและได้รับตำแหน่งทางทหารและตำแหน่งเหมือนทหารของอาณาจักรชิงหลัว อาทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาทุกคนในนิกายถังก็ตกตะลึง แต่มีเพียงถังอูถงเท่านั้นที่ดีกว่าเธอไม่รู้จักฮัวอีเฮามากนัก เป็นไปได้อย่างไรหลายคนที่อยู่ตรงนั้นรวมถึงสวีจิ๋วจิ๋วก็คิดเช่นนั้น เขาเป็นสมาชิกของศาลาโพไซดอนเขามีสถานะที่เหนือธรรมชาติอย่างยิ่งและมีอิทธิพลอย่างมากในโลกของปรมาจารย์ญาณ หากคุณได้รับยศและเกียรติยศทางการทหารในอาณาจักรชิงหลัว นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะถูกผูกติดกับอาณาจักรชิงหลัวใช่หรือไม่ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะอาณาจักรชิงหลัวใช้ประโยชน์ได้อย่างไร สวีจิวจิวก็ดูประหลาดใจเช่นกันแต่ว่าเธอฉลาดแค่ไหนเธอพยักหน้าทันทีโดยไม่ลังเลและพูดว่าไม่มีปัญหา ด้วยความสามารถและการฝึกฝนของคุณ ตอนนี้ฉันสามารถสัญญากับคุณได้ว่าจะมีตำแหน่งสูงอย่างแน่นอน เป็นบุคคลที่สองรองจากคนสุดท้ายในระบบชนชั้นสูงแต่เขาก็เป็นขุนนางที่สามารถเป็นเจ้าของศักดินาจำนวนมากได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการละเลยทางพันธุกรรมนี้ยิ่งพิเศษยิ่งขึ้น มี ยิ่งไปกว่านั้นนี่เป็นเพราะสวีจิ๋วเป็นเจ้าหญิงและหากเขาเปลี่ยนเป็นจักรพรรดิแห่งอาณาจักรชิงหลัว เขาอาจจะสัญญามากกว่านี้ด้วยซ้ำการเอาชนะฮัวอีเฮานั้นเทียบเท่ากับการเข้าใกล้หอวิญญาณมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็เทียบเท่ากับการเอาชนะสถาบันสื่อไหลเคอร์อีกด้วย สิ่งนี้เป็นประโยชน์ต่ออาณาจักรชิงหลัวจริงๆใบหน้าของสวีซานสือดูเคร่งขรึมผิดปกติและเขาพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม อีเฮาคุณต้องคิดให้รอบคอบสิ่งที่คุณเป็นตัวแทนตอนนี้ไม่ใช่แค่ตัวคุณเอง